33 กลยุทธ์ในการทำศึกของชีวิตครับ ใน episode นี้ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือ 33 Strategies of War ของคุณโรเบิร์ต กรีนครับ ผู้เขียน The 48 Laws of Power ผมค่อนข้างชื่นชอบในหลักของการใช้อำนาจและการทำสงครามหรือสมรภูมิในชีวิตของผู้เขียนคนนี้ ในชีวิตของเราครับ เปรียบเสมือนการทำสมรภูมิ หรือทำสงครามให้ได้รับชัยชนะอยู่ตลอดเวลา หากทุกท่านเคยได้เรียนรู้จากตำราพิชัยสงคราม ทุกท่านจะเข้าใจเรื่องนี้กันดี ดังนั้นใน episode นี้เป็นโอกาสดีครับ ผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาเรียนรู้ 33 กลยุทธ์ในการเอาชนะสมรภูมิของชีวิตครับ
You are listening to The Library Podcast.
อิสรภาพ ความมั่งคั่ง ความสำเร็จ ทั้งหมดล้วนขึ้นอยู่กับความรู้ที่คุณมี The Library Premium Content เราได้นำเนื้อหาจากทุกตำราความสำเร็จมาถ่ายทอดเป็นเนื้อหาพิเศษ ทั้งการเอาชนะทุกสมรภูมิชีวิตจากตำราพิชัยสงคราม การต่อยอดความสำเร็จที่ดีสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จากตำรา Good to Great หรือการค้นหาความสำเร็จและความหมายของชีวิตจากตำรา Start with Why และตำราความสำเร็จด้านอื่นๆที่พร้อมจะยกระดับชีวิตสู่ความสำเร็จให้กับทุกท่าน และถ้าหากทุกท่านต้องการเรียนรู้เพื่อที่จะยกระดับความสำเร็จให้ชีวิต เรายินดีและเป็นเกียรติที่จะได้เป็นเพื่อนร่วมทาง ทุกท่านสามารถเข้ามาเรียนรู้เนื้อหาพิเศษกับเราได้แล้ววันนี้ที่ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ ใน episode นี้เราจะมาเรียนรู้หลักในการเอาชนะสมรภูมิในชีวิตกันอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงก่อนหน้านี้ผมเองก็ได้ทำตำราพิชัยสงครามครับใน The Philosophy ก็ได้ผลตอบรับดีมาก คุณผู้ฟังทุกท่านเห็นตรงกันว่าเอ้ยจริง ๆ แล้วในชีวิตเราเนี่ยมันมีสมรภูมิหรือมีสงครามที่เราจะต้องทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์การทำงาน หรือแม้แต่บางทีเราก็จะต้องทำสงคราม หรือเราจะต้องเอาชนะตัวเองให้ได้ ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยครับ ที่ในชีวิตของเราไม่ต่างจากการทำศึกเลย ใน episode นี้ผมอยากจะพาคุณผู้ฟังมาเรียนรู้กับหนังสือ 33 กลยุทธ์ของคุณโรเบิร์ต กรีนครับ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้พูดถึงการที่เราจะไปเข้าโจมตีอีกฝ่าย หรือจะไปเอาชนะอีกฝ่ายซะทีเดียวไม่ใช่นะครับ แต่มันคือกลยุทธ์ในการใช้ชีวิตครับ ผมจะสรุปแบบนี้ ในทุกวันนี้หากมนุษย์ยังมีเรื่องของผลประโยชน์ ความโลภความขัดแย้ง หรือแม้แต่การหวงแหนอำนาจ การใช้อีโก้มาปะทะซึ่งกันและกัน เมื่อนั้นแหละครับ หลักหรือกลยุทธ์ในการทำสงครามก็จะถูกนำมาใช้ในทันทีทันใดไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม ฉะนั้นแหละครับมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยที่เราจะพูดกันว่าการเอาชนะอุปสรรคที่ท้าทายล้วนแล้วไม่ต่างจากการเอาชนะสมรภูมิของชีวิตคำแนะนำจากหนังสือเล่มนี้เราจะสามารถพัฒนากลยุทธ์และรับมือกับสมรภูมิเหล่านั้น ได้ครับ ในบทความนี้ครับคุณโรเบิร์ตกรีนเขาได้บอกก่อนเลยว่า ส่วนที่สำคัญสำหรับกลยุทธ์การทำศึกในชีวิตมีอยู่ 3 ส่วน 1. ปรับกลยุทธ์ของคุณให้เหมาะสมกับสถานการณ์ เราจะใช้วิธีการเดิมๆเพื่อสร้างผลลัพธ์ใหม่ๆไม่ได้ครับ เมื่อเกิดสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไป เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการผันผวน เราก็จะต้องเปลี่ยนสถานการณ์ตามความเหมาะสม หากพูดถึงในบริบทชีวิตจริงครับ เราไม่สามารถใช้องค์ความรู้เดิมๆรับมือกับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆได้ครับ เราจะต้องเรียนรู้ตลอดเวลา นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม ทุกสื่อที่ทำเกี่ยวกับความรู้เขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องของ lifelong learning ข้อที่ 2 เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน อย่าสติแตกเด็ดขาด ควบคุมอารมณ์ให้อยู่ครับ หากพูดถึงทุกบริบทครับ การควบคุมอารมณ์ให้มีความสงบอยู่เสมอเป็นเรื่องที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใดก็ตาม หากเราอารมณ์ไม่นิ่ง หากเราใช้อารมณ์ที่ผันผวนในการตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิต เราจะตัดสินใจพลาดครับ และบ่อยครั้งมันเป็นแบบนั้น ถอยออกมา1ก้าวและค่อยตัดสินใจ โลกนี้มีเวลาเหลือเฟือให้เราแก้ปัญหาเสมอ ไม่ต้องรีบตัดสินใจหากไม่แน่ใจครับ และข้อที่ 3 ที่สำคัญ เลือกสนามต่อสู้ให้ดีครับ ข้อนี้ครับความสำคัญเป็นอะไรที่ไม่พูดถึงไม่ได้ เลือกสนามที่ต่อสู้ให้ชาญฉลาด หากพูดถึงในบริบทสงครามครับ ท่านซุนวูก็ได้กล่าวว่า รับรู้ได้ถึงชัยชนะก่อน แล้วค่อยไปต่อสู้ การทำเรื่องใหญ่ๆในชีวิตเปรียบเสมือนการทำศึกครับ รับรู้ได้ถึงชัยชนะมีแผนที่ชัดเจนก่อน แล้วค่อยไปลงมือทำมีเป้าหมาย มีวิสัยทัศน์ มีเหตุผลที่จะลงมือทำก่อน แล้วค่อยเริ่มต้นวางแผน นี่คือหลักสำคัญ 3 ข้อที่ผมอยากจะให้คุณผู้ฟังได้มาตระหนักกันก่อนครับ เอาละครับ และหลังจากนี้เราจะมาเข้าบทเรียนของหนังสือ 33 Strategies of War การเอาชนะสมรภูมิในชีวิตครับ เรามาเริ่มกันที่กฎข้อที่ 1 การทำสงครามเปรียบเสมือนการทำเรื่องใหญ่ ดังนั้นก่อนที่จะตัดสินใจอะไร get rid of your bias กำจัดอคติหรือความเชื่อเก่าๆของคุณออกไปก่อนครับ อันนี้คือสิ่งแรกที่คุณโรเบิร์ตกรีนจะให้ความสำคัญนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เอาทั้ง 33 กฎมาให้ แต่เอากฎที่สำคัญที่ทุกท่านสามารถเอาไปพัฒนาชีวิตได้เลย สิ่งสำคัญสำหรับกฎข้อที่ 1 ครับ ไม่ว่าคุณจะต่อสู้ในสนามรบใดก็ตาม คุณจะไม่สามารถใช้วิธีการเดิมๆได้ตลอดเวลาครับ คุณจะต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ตามความเหมาะสมในการก้าวไปสู่จุดสูงสุด ทุกอย่างจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เราจะยึดติดอยู่กับความรู้หรือความสำเร็จเดิมๆไม่ได้ครับ นี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากทุกตำราความสำเร็จให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ What got you here won't get you there คุณผู้ฟังคุ้นประโยคนี้หรือเปล่าครับ ของคุณมาเชลโกสมิธ อะไรก็ตามที่เคยทำให้เราประสบความสำเร็จมาถึงจุดๆหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเราอยากจะไปให้ไกลกว่านี้ เราจะต้องสร้างความรู้ใหม่ เราจะต้องปรับเปลี่ยนความรู้ที่เราเคยมีครับ เพราะเราจะเอาความรู้เดิมไปใช้ต่อยอดกับความสำเร็จใหม่ ไม่ได้ครับ และหลายครั้งมันมักจะพาเราไปสู่ หายนะครับ เรามักจะสะดุดและล้มเหลวได้ง่าย เพราะหลายครั้งเรายึดติดกับแบบแผนและความทรงจำเกี่ยวกับความสำเร็จ ในอดีตครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งแรกที่ต้องยอมรับ ความรู้ที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ มันไม่พอครับ มันจำเป็นจะต้องถูกเปลี่ยนอยู่เสมอ ความรู้ที่ผมมีอยู่ในตอนนี้พรุ่งนี้มันอาจจะล้าหลังแล้วก็ได้ และหลายครั้งมันมักจะเป็นแบบนั้น ในหัวข้อนี้ผมอยากจะยกตัวอย่างให้คุณผู้ฟังได้เห็นภาพนะครับ ในการทำสงครามในยุคก่อนๆ ผู้บัญชาการที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ พวกเขาไม่ได้ชนะสงครามโดยใช้เทคนิคซ้ำๆเดิมๆครับ เขาจะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ตามนวัตกรรมตามสภาพแวดล้อมตามปัจจัยที่มันเปลี่ยนแปลงไป แต่ในขณะเดียวกันกองทัพที่พ่ายแพ้ครับ กองทัพนั้นจะมีแม่ทัพเมื่อพวกเขาเข้าสู่การต่อสู้ แม่ทัพจะใช้วิธีการในสิ่งที่มันเคยได้ผลมาก่อน แต่หลายครั้งเจ้าวิธีการเดิมๆแหละครับ กลายเป็น จุดอ่อนของพวกเขาครับ เพราะวิธีการเดิมจะใช้ไม่ได้ผลเมื่อต้องเจอกับสมรภูมิใหม่ ดังนั้นสรุปข้อที่1นะครับ ไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลยในโลกนี้ สิ่งเดียวที่คงที่ในชีวิตมันคือการเปลี่ยนแปลง คุณต้องมีความยืดหยุ่นตามสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการทำศึกในชีวิต การทำเรื่องที่มันใหญ่ๆในชีวิต คุณจะใช้วิธีการเดิมๆตลอดเวลาไม่ได้เด็ดขาดครับ กฎข้อที่2ครับ Train your mind to endure downfalls ฝึกจิตใจของคุณเพื่อรับมือกับความรู้สึกแย่ๆ หรือวิกฤตในชีวิตครับ ชีวิตคือความเจ็บปวดใช่ไหมครับ Life is suffering เราจะต้องเจอวิกฤต เราจะต้องเจอการเปลี่ยนแปลงที่เราไม่อยากจะเจออยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งที่เราทำได้และควรทำให้ดีที่สุดก็คือ ฝึกฝนจิตวิญญาณครับ ให้รับมือกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น ผมมีโอกาสได้เรียนรู้บทเรียนหนึ่งก็คือ คนที่เขาสำเร็จในชีวิต เขาจะโอบรับการเปลี่ยนแปลงครับ เขาไม่ได้อยากเจอการเปลี่ยนแปลง แต่เขารู้ว่าเขาจะต้องโอบรับการเปลี่ยนแปลง เพื่อที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิม แต่ในขณะเดียวกัน คนที่ไม่ได้สำเร็จ คนที่เป็นคนล้มเหลว เขาจะไม่ค่อยอยากเปลี่ยนแปลง เวลาเจอการเปลี่ยนแปลงอะไรมา เขาจะต่อต้านก่อนเลย เขาจะไม่รับก่อนเลย ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านเองก็เคยเห็นข้อแตกต่าง หรือข้อเปรียบเทียบระหว่างคน2กลุ่มนี้ คนที่สำเร็จเขาจะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เขาจะโอบรับการเปลี่ยนแปลง แต่คนที่ล้มเหลวจะต่อต้านการเปลี่ยนแปลง และเขาก็จะถูกแช่แข็งอยู่ในยุคของเขานั่นเอง ส่วนในหนังสือเล่มนี้ครับ ผมจะยกตัวอย่างจากการทำศึก ในการทำสงครามหากแม่ทัพใช้อารมณ์โกรธในการทำศึก กองทัพนั้นจะกลายเป็นหุ่นเชิดของกองทัพที่แข็งแกร่งกว่าในทันทีทันใด นี่คือเหตุผลที่ตำราพิชัยสงครามจะแนะนำให้เราซ่อนความรู้สึกเสมอในการทำสงครามหรือการแข่งขัน แม้แต่การทำธุรกิจหรือการเอาชนะคู่แข่ง มันจำเป็นต้องพึ่งพาจิตใจที่แข็งแกร่ง ในการตัดสินใจ โดยเฉพาะการตัดสินใจเรื่องยากๆครับ ในหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาให้ความสำคัญเรื่องนี้ ก่อนที่ท่านจะไปตัดสินใจเรื่องยากๆ ขอให้แน่ใจว่าในช่วงเวลานั้นเราไม่มี bias หรือเราไม่มี noise ที่เข้ามาก่อกวนการตัดสินใจครับ เราจำเป็นต้องใช้เหตุผลในการตัดสินใจเรื่องยากๆ เพราะหากเราปล่อยให้ตัวเองไหลไปตามอารมณ์ เราจะตัดสินใจพลาดครับ และเราจะกลายเป็นเดินถอยหลังแทนที่จะก้าวหน้า สิ่งสำคัญก็คือต้องสงบสติอารมณ์เมื่ออยู่ภายใต้ความกดดัน หรือเมื่อมีคนพยายามเข้ามากดดันเรา ฉะนั้นแหละครับ เราไม่สามารถพูดทุกอย่างที่อยู่ในใจหรือพูดตามความรู้สึกของเราทั้งหมดได้ เราต้องต่อต้านอารมณ์ที่พลุ่งพล่านในตัวเรา เพราะถ้าเราใช้อารมณ์ในการตัดสินใจหรือการตอบสนองกับทุกเรื่องราว เราคือทาสของอารมณ์ครับ และเมื่อเราเป็นทาสของอารมณ์ เราก็จะกลายเป็นทาสของชีวิตและโลกภายนอก ไปโดยปริยาย ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น train your mind ครับ control your mind ควบคุมจิตใจของตัวเองให้ได้ครับ ในบางสถานการณ์แน่นอนมันเป็นเรื่องยากมาก แต่มันเป็นเรื่องที่เราต้องฝึกของแบบนี้มันฝึกกันได้ ผมมาถึงกฎข้อที่ 3 The Death-Ground Strategy เอาชนะนิสัยผัดวันประกันพรุ่งครับ หากให้พูดถึงนิสัยที่อันตรายที่สุดของความสำเร็จ การผัดวันประกันพรุ่ง คือคำตอบครับ นี่คือนิสัยที่อันตรายมาก หากวันนี้เราผัดวันประกันพรุ่ง นั่นหมายความว่าเราไม่ได้ก้าวหน้าเลย และถ้าวันนี้เราไม่เดินหน้า พรุ่งนี้เราอาจจะต้องวิ่งตาม นี่คือสิ่งที่อันตรายครับ การผัดวันประกันพรุ่งทำลายความสำเร็จของคนมานักต่อนักแล้ว มันเป็นเรื่องตลกครับ ที่การผัดวันประกันพรุ่งเป็นธรรมชาติของเรา การผัดวันประกันพรุ่งเป็นกับดักของสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดที่สุดอย่างมนุษย์นั่นเอง การผัดวันประกันพรุ่งทำไมถึงเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ให้ความสำคัญและเอาชนะให้ได้ ผมจะเอาบทเรียนมาจากตำราพิชัยสงครามนะครับ มีอยู่บทเรียนหนึ่งท่านซุนวูเขาได้กล่าวว่า ในกฎของการทำศึก จงอย่าทำอะไรจวนตัวครับ กองทัพที่เชี่ยวชาญศึกจะเตรียมตัวอย่างดีในยามสงบ เขาจะไปถึงสนามรบก่อน ทหารของพวกเขาจะได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี พวกเขาจะไม่ทำอะไรจวนตัว แต่กองทัพใดก็ตามที่เอาแต่รอและไม่ฝึกฝนทหารให้เข้มแข็ง ไม่ดูแลกฎระเบียบในกองทัพให้เข้มงวด อีกไม่นานกองทัพนั้น จะเป็นผู้แพ้ครับ นี่คือสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมาก อย่าทำอะไร อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อมและลงมือทำหรืออย่าทำสิ่งที่สำคัญในตอนที่มันจะใกล้ deadline เพราะคุณจะทำได้ไม่ดี และคุณก็จะทำผลงานออกมาได้ย่ำแย่ จากที่คุณจะได้เดินหน้า คุณกลายเป็นเดินถอยหลัง ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าการผัดวันประกันพรุ่งเป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนรู้สึกว่าอยากจะเอาชนะมากๆ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย มันกลายเป็น pain point ของการใช้ชีวิตก็ว่าได้ครับ ผมจะยกตัวอย่าง เรารู้ว่าเราต้องอ่านหนังสือ เราต้องออกกำลังกาย เราจะต้องพัฒนาตัวเอง แต่หลายครั้งเราไม่สามารถต่อต้านตัวเองที่จะเข้าไปดู Netflix เข้าไปดูซีรีส์ เข้าไปไถโซเชียลมีเดีย คุณผู้ฟังเคยเจอสถานการณ์ที่ว่า สมมติคุณผู้ฟังจะไปอ่านหนังสือ แต่พอเห็น notification มาจากโทรศัพท์ คุณเผลอกดเข้าไปในโซเชียลมีเดีย แล้วเราก็ไหลไปเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง ทุกท่านเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมครับ นั่นคือหนึ่งสิ่งที่อันตรายมากๆ ซึ่งเหตุผลก็คือเราผัดวันประกันพรุ่งนั่นเอง คำถามก็คือ แล้วเราจะเอาชนะนิสัยนี้ได้อย่างไร ผมมีอยู่ 3 ข้อครับ ในการที่จะเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่ง ข้อที่ 1 ถ้าเป็นเรื่องที่สำคัญเขียนลงไปใน to do list และกำหนด deadline ครับ นิสัย procrastination กลัว deadline มาก เวลา deadline มาใกล้ๆ มันจะกลัว มันจะตื่นตัวและจะลงมือทำทันที ต้องมี deadline ครับ ถ้าคุณจะทำอะไรที่มันสำคัญแต่ไม่มี deadline คุณจะไม่ทำครับ ข้อที่ 2 ถ้าเกิดวันนี้เราผัดวันประกันพรุ่ง สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือให้อภัยตัวเอง เพราะหลายครั้งพอวันนี้เราผัดวันประกันพรุ่ง เราก็จะบอกกับตัวเองว่าโอเค วันนี้เหลวไหลไปแล้ว งั้นไหลต่อเลยแล้วกัน เราจะเป็นแบบนั้นครับ หลายครั้งที่เราเป็นแบบนั้น สิ่งที่แก้ได้ก็คือ โอเค ยอมรับว่าก่อนหน้านี้เราใช้เวลาผิดพลาดไป ไม่เป็นไร เอาใหม่ เราลงมือทำสิ่งที่มันสำคัญต่อจากนี้ ก็ได้ ไม่เป็นไร นี่คือข้อที่ 2 และข้อที่ 3 เขียนเป้าหมายให้ชัด และตอบให้ได้ว่าในวันนั้นอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่ท่านจะทำเป็นอันดับแรกครับ Put first thing first ครับ ในหนังสือ Seven Habits ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ไม่ว่าในหนึ่งวันคุณจะมีอะไรที่ต้องทำเยอะขนาดไหนก็ตาม แต่เลือกมาหนึ่งอย่างที่สำคัญที่สุด แล้วทำเป็นสิ่งแรกครับ นี่คือ 3 หลักในการเอาชนะ procrastination หรือการผัดวันประกันพรุ่ง ซึ่งตรงนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชอบจากตำราการทำสงคราม เพราะว่ามันไม่ต่างจากการใช้ชีวิตครับ เราต้องตอบให้ได้ว่าวันนี้อะไรคือสิ่งที่สำคัญ และต้องวางแผนต้องจัดการ อย่าหลงไหลไปกับความเร่งด่วนและทำตัวยุ่งเหยิงเพียงอย่างเดียว เพราะเมื่อเราทำอะไรมากเกินไป เรามักจะลงเอยด้วยการทำเล็กน้อยครับ เพราะผลลัพธ์ที่ได้ มันจะไม่ได้มีประสิทธิผลเลย ผมพาคุณผู้ฟังมาที่บทเรียนข้อที่ 4 จากหนังสือเล่มนี้ครับ Transform your war into a crusade เปลี่ยนวิธีการต่อสู้หรือสงครามของคุณให้กลายเป็นภารกิจที่มีความหมาย ในข้อนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ หนังสือเล่มนี้ได้พูดถึงเรื่องของการมีเป้าหมายที่แน่ชัดครับ ผมจะยกตัวอย่างในบริบทของสงคราม หากกองทัพไปรบเพียงเพราะความขัดแย้งระหว่างแม่ทัพ ทหารในกองทัพก็จะมีพลังใจเพียงแค่ น้อยนิดครับ แต่ในทางตรงกันข้าม หากกองทัพไปรบเพื่อแย่งชิงอิสรภาพให้กับประเทศ ทหารในกองทัพจะสู้ไม่คิดชีวิตครับ เราจะเห็นว่าไปรบเหมือนกัน แต่เป้าหมายและวิสัยทัศน์แตกต่างกัน พลังใจก็แตกต่างกัน การกระทำก็ย่อมถูกเปลี่ยนแปลง การมีเป้าหมายและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในชีวิต เป็นสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ หากต้องการใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จ คุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณผู้ฟังได้เขียนเป้าหมายของตัวเองลงไปในสมุดบ้างหรือยังครับ ก่อนที่ท่านจะนอน ท่านได้ทบทวนเป้าหมายของตัวเอง หรือท่านเสียเวลาไปกับโซเชียลมีเดียก่อนที่จะนอน ลองตอบกับตัวเองดูครับ ผมกล้าเดิมพันเลยว่า หากเราใช้เวลาก่อนนอน หรือหลังตื่นนอนในการทบทวนเป้าหมาย หากเราทำได้อย่างสม่ำเสมอ เราจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรทำ เราจะตอบได้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญ และเราจะรู้ว่าเราควรปฏิเสธอะไรที่ไม่สำคัญ นี่คือสิ่งที่สำคัญของการมีเป้าหมายที่แน่ชัดและทบทวนอย่างสม่ำเสมอครับ และในบริบทของการทำงาน คุณผู้ฟังเคยได้ยินประโยคที่ว่า อย่าทำงานเพื่อเงินไหมครับ นี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ทั้งหนังสือเกี่ยวกับความสำเร็จ รวมไปถึงบุคคลที่ประสบความสำเร็จจะให้คำแนะนำสิ่งนี้เสมอคำถามก็คือ ความหมายของประโยคนี้จริง ๆ แล้วมันคืออะไร เราไม่ควรทำงานเพื่อเงินครับ แต่เราควรทำในสิ่งที่มีความหมาย เราควรทำให้งานนั้นมีคุณค่าและสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น และหลังจากนั้น เงิน จะเป็นรางวัลตอบแทนให้กับเราครับ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราไม่ควรทำงานเพื่อเงิน หากคุณทำงานเพื่อเงินโดยไม่รู้ถึงความหมายของงานที่ทำคุณจะหมดไฟ แต่ถ้าคุณรู้ว่าคุณค่าของงานที่ทำคืออะไร คุณจะค้นพบว่าการทำงานมันมีรางวัล ในตัวมันเองครับ และถ้าในตอนนี้คุณผู้ฟังอาจจะยังตอบไม่ได้ว่า งานที่เราทำมันมีคุณค่าให้กับใครบ้าง หากท่านยังตอบไม่ได้ ลองเรียนรู้จากตำรา Start with Why ที่ผมเคยได้ทำและเมื่อถึงตอนนั้นทุกท่านอาจจะตอบได้ว่า เพราะอะไรเราถึงกำลังทำในสิ่งที่เราทำอยู่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ จงมีเป้าหมายและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ถ้าเราไม่มีเป้าหมาย ต่อให้เราจะเร่งความเร็วชีวิตขนาดไหน มันก็ไม่ต่างจากการเดินเรือที่ทวนลมครับ ผมพาทุกท่านมาที่กฎข้อสุดท้ายครับ กฎข้อที่ 5 Lose battles in favor of winning the war การรู้จักยอมแพ้อาจเป็นการสร้างชัยชนะในอนาคต ข้อนี้เขาต้องการจะสื่ออะไร ตำราพิชัยสงครามจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เช่นกัน หากสงครามนี้ไม่คู่ควรที่จะลงเข้าไปต่อสู้ การยอมแพ้อาจจะเป็นทางออกที่ดีกว่าครับ อย่าเข้าไปรบโดยที่มองไม่เห็นชัยชนะ แต่ให้รับรู้ได้ถึงชัยชนะก่อนแล้วจึงออกรบ นี่คือหลักที่สำคัญที่สุดของตำราพิชัยสงครามรวมไปถึงหนังสือเล่มนี้ครับ อย่าหลงไปกับผลประโยชน์โดยเฉพาะ ผลประโยชน์ระยะสั้น แต่ต้องมีแผนให้ไกล ยิ่งคุณมีวิสัยทัศน์แจ่มแจ้ง ปฏิเสธสิ่งที่ไม่สำคัญเป็น เมื่อนั้นท่านจะพบกับชัยชนะของชีวิตครับ เพราะการไม่หลงไหลไปกับผลประโยชน์ระยะสั้น มันเหมือนจะง่าย แต่จริงๆมันมีความซับซ้อนและมันจำเป็นต้องฝึก ผมจะยกตัวอย่างครับ การไม่หลงไปกับผลประโยชน์ระยะสั้น สมมติเราลงทุนกับทรัพย์สินบางอย่าง เราคิดว่าเราจะลงทุนระยะยาว แต่พอเวลาผ่านไป3วัน ทรัพย์สินตัวนี้ราคาพุ่ง เราจะมีความรู้สึกว่าเราอยากจะขายทรัพย์สินตัวนี้และเอากำไรมา ทั้งที่ในความเป็นจริงเราตั้งใจที่จะลงทุนระยะยาว ซึ่งคนส่วนใหญ่ตกอยู่กับ กับดักนี้ครับ การไม่หลงไปกับผลประโยชน์ระยะสั้นและมีแผนระยะยาวจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ และจะมีคนส่วนน้อยเท่านั้นที่มีแผนระยะยาวที่ชัดเจน เรื่องนี้ก็สามารถเชื่อมโยงไปกับชีวิตจริงได้อย่างชัดเจนครับ การใช้อารมณ์กับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็ไม่ต่างจากการพ่ายแพ้ให้กับผลลัพธ์ระยะสั้น เพราะการใช้อารมณ์คือเครื่องมือต้นทุนต่ำที่ใช้บังคับผู้อื่น บางครั้งการถอยห่างจากความขัดแย้งไม่ได้หมายความว่าเราแพ้หรือเราอ่อนแอ ในความเป็นจริงมันอาจเป็นสัญญาณของการ มีวุฒิภาวะครับ มันคือสัญญาณที่ว่าเราสามารถเป็นนายของอารมณ์ของตัวเองได้ มันทำให้เรามีเวลาในการรวมความคิด นี่จึงเป็นหลักสำคัญที่ว่าทำไมการชนะเพียงเดียวอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุด แต่การแพ้ให้เป็นด้วยอาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดกว่า ฉะนั้นแหละครับสำหรับกฎข้อนี้เราสามารถปล่อยให้ผู้อื่นได้รับชัยชนะเล็กๆน้อยๆ ในขณะที่เรามุ่งเน้นไปที่การเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจที่มันยิ่งใหญ่กว่าในชีวิต เมื่อเรามีเป้าหมายที่ไกล มีแผนและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนกว่า นั่นเท่ากับว่าเรายิ่งมีคู่แข่งน้อยกว่า และเราจะรู้ว่าเราต้องรู้อะไร และอะไร ที่ไม่ต้องรู้ครับ นี่คือหลัก 5 ข้อจากหนังสือ 33 Strategies of War ของคุณโรเบิร์ต กรีนที่ผมเรียบเรียงมาให้คุณผู้ฟังนะครับ กฎทั้ง 5 ข้อและหลัก 3 ข้อที่ผมได้พูดไปในตอนแรก คือหลักในการเอาชนะศึกของชีวิต และไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ไม่ว่าจะเจอปัญหาหรือวิกฤตอะไรในชีวิต มันย่อมมีทางออกอยู่เสมอ มันย่อมมีกลยุทธ์บางอย่างที่เราสามารถเตรียมพร้อมรับมือได้อยู่เสมอ หากถามส่วนที่ผมชอบที่สุดก็คือ อย่าทำอะไรจวนตัวครับ กองทัพที่ยอดเยี่ยมจะไม่เตรียมทหารตอนที่มีสงคราม แต่เขาจะเตรียมทหารก่อนที่จะมีสงครามด้วยซ้ำนี่แหละครับคือหลักของกองทัพที่เชี่ยวชาญศึก อย่าทำอะไรจวนตัว เตรียมพร้อมทุกช่วงเวลา การที่เราพัฒนาตัวเองในช่วงเวลาที่เราอยู่คนเดียวมันจะเป็น private victory ครับ แล้วเจ้า private victory นี่แหละจะถูกเอาไปนำเสนอกับโลกใบนี้ และมันจะกลายเป็น public victory ในท้ายที่สุด และเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้อย่างลึกซึ้ง คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop ครับ เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระครับ หากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับ สวัสดีครับ